ร้องไห้ดังๆ
มา
สวัสดีครับ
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 ยังจำกันได้ไหมครับ
จำไม่ได้
แฟนคลับเจ็ดร้อยกว่าวิวอะของเราอะ
<laughs> โคตรเยอะเลย
เฮ้ยยังไงยังมีนะเว้ยเออ
อ๋อโอเคนะ
ใครร้องดีสุดวะในนั้นนะ
เอาจะปิดพัดลม
ไอ้ล่าสุดเพลงอะไรกระทันหันนะนี่เพลงอะไรเนี่ยเพลงใหม่อะ
ยังไม่ใหม่แต่ก็อยากเล่นเพลงมันเพราะดี
ของ ของวงอะไรอะเออซ้อมมาวันหนึ่งครับผม
เมื่อกี้ยังไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวฟังเวอร์ชั่นของพวกเรากันดีกว่า
ต้องขอโทษไปด้วยถ้าผิดพลาดอ่ะ
ถ้าผิดพลาดการอะไรก็ค่อยพูดกันตอนจบแล้วกัน
เดี๋ยวก็รู้นะเป็นยังไง
มันจะเป็นหลักฐานนะ one two three four
เดี๋ยว ไอ้เราไอ้เรา
one two three four
เดี๋ยว
ทำไง
เอาไปเอาไป
one two three four เอาใหม่ดีกว่า
เอาตั้งใจละ เหี้ย
เดี๋ยวเขาไม่พอใจ เดี๋ยวค่อยตัดเอาเนาะ บอกครับพอจำได้ไหมในวันที่ผมยังเป็นเด็ก กับรถคันเล็กคันโปรดนั้น สุขใจอยู่บนถนนที่มีในจินตนาการ แค่ไข ลานและให้วิ่งไป จนวันที่เห็นเพื่อนมีคันใหม่ เป็นรถที่วิ่งไกล และเร็วกว่าพ่อจำได้ไหมผมทำไงวันนั้นเพื่อของที่ผมปรารถนาผมร้องผมงอแงเกินกว่าพ่อตามใจมันแค่ทำน้ำตาให้ไหลแค่ร้องไห้ดังๆเจ้านั้นก็ได้ทุกอย่างที่ต้องการ ได้มีรถของเล่นที่เหมือนกับเพื่อนเขามีกัน ก็รู้พอทนไม่นานที่เห็นผมเสียใจ ผ่านมาก็เริ่มสงสัยว่าตัวกับใจนี่โตเกินไปหรือเปล่า นี่คือเงาหรือใจมันใหญ่ไป พอครับเขาว่าความรักนั้นมาเติมเต็มที่ว่างในใจ
ได้ที่ไหน
มีขายที่ไหนหรือเปล่าครับผม ก็เมื่อได้เห็นเพื่อนเขารักกัน อย่างนั้นผมควรจะ ยินดีให้แต่ว่าปัญหาเพราะว่าเธอคนนั้นผมรักของผมอยู่มากมายแล้วผมต้องทำยังไงให้เขาทิ้งกัน มันต้องใช้น้ำตาแค่ไหนต้องร้องไห้กี่ครั้ง ให้เขาและเธ ทิ้งความความรักแล้วเลิกลาให้เธอเห็นว่ารักของผมให้เธอได้มากกว่า ต้องใช้สักกี่น้ำตาให้เธอเห็นใจ ที่เคยบอกว่าให้รักใครไป สุดท้ายจะได้เหมือนกันกับคืนมา แต่เอาจริงๆเหมือนมันมีราคาที่บางทีที่ถึงใจก็ไม่มีความหมายทุ่มเทเท่าไรเธอไม่ยอมขายแล้วผมต้องทำยังไงพอช่วยผมที บอกได้ไหม ว่ามันต้องใช้น้ำตาแค่ไหนต้องร้องไห้กี่ครั้ง ให้เขาและเธอทิ้งความความรักแล้วเลิกลา ให้ตัว รักของผม ให้เธอได้มากกว่า ต้องใช้สักกี่น้ำตาให้เธอเห็นใจว่ามันต้องใช้ น้ำตา แค่ไหนเขาและเธอทิ้งความความรักแล้วเลิกลาให้เธอเห็นว่ารักของผมให้เธอได้มากกว่า ต้องใช้สักกี่น้ำตาให้เธอเห็นใจ ต้องร้องจนหมดน้ำตาเธอคงไม่สนใจ สุดท้ายมันคือราคา ที่เธอไม่สนใจ มือกลองอะไรของเขาก็ไม่รู้ พลาดครับแต่มีมีจุด
เราไม่ได้เน้นไพเราะขนาดนั้น
ทำนองที่
เออเราแบบว่า
อ่าให้เข้าใจกัน
เออ
ต้องการ entertain แบบว่าให้ความสนุกสนาน
ร้องผิดสองท่อน
คือไม่มีอะไรทำบ้างงั้นนะ
จริงๆแล้วเราเราร้องดีนะครับ แต่ว่าวันนี้แบบ
อากาศร้อนด้วยครับ
ก็ร้องดีนะ
ปิดพัดลมโอ้ยเหงื่อแตก
เราอย่าดูกันที่คลิปครับ
พอแล้วครับสวัสดีครับ
เรามาดูตัวจริงไหม
พอแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ดีครับพี่